พ่อใหญ่ก็บ่พาตุข่อยไปบ่
มันมันบ่ฮ้อนบ่
แม่น
โอ้ยเฮาไปกลางคืนแหมข่อยสิไปเบิ่งหมอลำเนาะ
เออ
เขาเจ้าจ้างแพงเด้มื้อแลงนี่
เนาะ แม่นเด้อพ่อใหญ่พาไปแน่
อืม
หมอลำคณะใด
โอ้ยเขาเจ้าจ้างสามแสนพุ่น
โอ้คณะใหญ่เติบ
อืม
ว้ายคณะนี้ข่อยมักคือหยังนี่
อืม
อืมถ้าเจ้าบ่ไปหันหนูสิไปเอิ้นพ่อใหญ่สูนไปเป็นหมู่เนาะแม่ใหญ่เนาะ
อืม
บ่อน
เออ
ส่วนมากมันสิมาร้องเพลงให้ฟังอะนะมันบ่ลำคือโบราณเว้ย
โอ้ยเขาก็ประยุกต์เนาะมันก็จั่งซั้นแหล้ว
แม่น
อืม
เฮ้ยบ่เข้าใจ
เขาเรามักแต่เนาะเขาเรามักแต่ไปคนบักหลายๆนึงแม่นบ่
อืม
อืม
แม่น
มันคนหลายล่ะบ่อยากไป
ปีละเทื่อเนาะปีละเทื่อ
นั่น
อืม
อือ
เออ
พาไปนะเห็นว่าก็ได้ตุข่อยมีแต่ผู้หญิงมันก็อันตรายเนาะ
อืม
ขากลับหั่น
แม่น
บ่
จ้า
นำ
เอาย้านอยู่บ่รุ่นเจ้านี่
โอ๊ยเฮ็ดจั่งใดอั่นวัยรุ่นเขาบ่ได้นั่นเดะ
<laughs> บ่เขาบ่ได้เลือก
อืม
มันแฮ่งเป็นตาย้านเดะซุมื้อนี้
เลยติ
เรียกเขาเรียกแกเด้เนาะ
เอาเดี๋ยวแม่ใหญ่เดี๋ยวมาพอดีเลยพ่อใหญ่มาพี่มาพี่
อุ๊ยมาแล้วมาแล้วผู้สิพาไป
เออ
หยังเดี๋ยวนี้
ย่างเที่ยงๆนะ
มาพี่
เอิ้นคือเจ้าหนีแท้
เอานี่นี่มานั่งมานั่งมานั่งนี่
มามามา
โอ้ย
เออ
หยังคือโอ้ยคือตอนรับดีแต่ใส่เรา
เออ
เอา
บ่มีเหล้า
โอ้ย ถามหาแต่เราเถาะ
เออ
ไม่ใช่ไรเอิ้นไปมันเอิ้นมากินเราเนาะ
แม่น
อืม
อันตู้ข่อยสิชวน อันไปเบิ่งงานแข่งเรือบึงกาฬน่ะแหม
เออ
โอ้
พาไปแหน่
เอางานแข่งเรือ
เออ
เอามาช่วงข่อยให้ยัง
เอา
โอ้ยก็อยากมีผู้ชายไปคุมเซิงให้เนาะ
อืม
แม่น
โอ้ยพญาไส้
พาพาเพิ่นไปแหน่ข่อยว่าข่อยมันข่อยย้านคน
อืม
มันจะ
หลายเว้ย
เราบ่ไปพ่อใหญ่พ่อใหญ่อันนี้หั่น
เว้าสู่ฟัง
เออ
สามเทื่อแล้วเอิ้นข่อยไปคุมเซิง
เอากับหมู่ข่อยก็มีแต่ผู้หญิงเนาะ
เออ
ก็อาศัยเจ้าเป็นผู้ชายเนาะ
บ่แล้วไปยามใดหั่นนั่นมันบ่สมคำเว้า
แม่น
เออ
งวดก่อนก็คือกันเนาะ
เอาก็
พอไปเขาได้หยังเอาก็ถามดู
เอาก็พาน้องพานุ่งพาผู้ข่อยไปเนาะ
โอ้ยแบบไปคุมเซิงคุมเซิงบ่เห็นหานได้เซิงจักเทื่อ
เอา
โอ้ยคุ้มเซิงเพิ่นว่า
บ่สมคำเว้าไปเห็นก็ไปยืนโจโลอยู่
เอา เอาเว้าอยู่นี่เครียดว่าบ่ได้เซิงซั่นบ่
เอาก็เอิ้นไปคุมเซิงเนาะก็มันก็หวังว่าสิ
มันคนละเซิงเราเว้ามันคนละเซิง
โอ้ยเว้าให้เลาเข้าใจแหน่
เออ
เซิงจังได๋ซั่น
เออ เอาหนูว่าเอาไปเป็นหมู่เป็นหยังนะป้องกันไว้อันตรายมานะ
อืม
โอ้ไปป้องกัน
เขาจะตีสิฆ่ากระซุกเจ้าใส่สิแม่พ่อใหญ่
อืม
โอ้ยก็ว่ามัน
มีเรื่องมีราวเขาก็เห็นผู้ชายเขาก็บ่กล้าเนาะ
เจ้าเราไป
นี่สปอนเซอร์ใหญ่นี่พ่อใหญ่เพิ่นสิเลี้ยงเหล้า
เออ
เออก็ว่าจังซั่นมันก็ใครอยู่
เลี้ยงยา
ใส่กุ้งเป้าแต่สิเซิงอย่างเดียว
นี่เป็น บ่แล้วมันก็เอิ้นไปมันก็มีหวังเนาะว่าสิคุมเซิงคุมเซิงกูว่าห่วยมันสิให้ไปเซิงไผเนาะ
โอ้ย
โอ้ยมีแต่น้องแต่นุ่งแต่เอื้อยแต่อ้ายสิไปคิดจั่งใดเจ้าโอ้ย
โอ้ยเซิงแม่นหมดแหละไผบ่ได้เซิง
แม่น โอ้ยเนาะ
โอ้
อัน
อัน
ย
นั้นคันว่าจังซี่ก็บ่ได้ว่าดอกไปเห็นแต่ว่าเรายาปลาปิ้งอันจะขาด
เอ อข่อยสิเลี้ยงดอก
พี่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 เจ๊ใหญ่พี่
หมอ เจ้ใหญ่
เอา
ไป
เพิ่นพุ่น
เจ๊ใหญ่ไปนำบ่บ่
กินหลายบ่ได้เด้บ่ได้คุมเซิงเด้
ไม่ได้กันนะซั่น
เอ อ สิ
อันหมอลำคณะนี่ข่อยมักแฮงอันแหม
อืม
ไม่มาก็จ้างตัว
โอ้ยคันข่อยถูกรางวัลที่หนึ่งข่อยจ้างแท้ล่ะ
เออ
จะมาเฮ็ดอัน
ข่อยสิ อืม
เออแม่นแล้วเนาะ
แม่ใหญ่นี่เราเฮงมากคักพ่อใหญ่
เออ
เออ
ค่าน้ำมกน้ำมันค่ารถไว้เสียค่าเรียบ่ให้จ้าง
โอ้ห่วยได้การแล้วซั่นน่ะบ่ได้การ
โอ้
ว่าแต่เว้าให้มันตกแตกว่าไปหยังแท้
อืม
อืม
คันว่าไปคุ้มเซิงมันมันคือต่ออันนี้ว่าไปคุ้มกันว่าหยังก็ว่าไป
เออไปคุ้มกัน
เออเว้า
เออ
เออก็ว่าซั่นยังเว้ยโอ้ยมันบ่
เพิ่นโบราณเนาะ
ตกลงไปมัน
คือ
เว้าแบบโบราณแหน่จักหน่อย
ไปเถอะ
เอาเด้อ
โอ้ย่านนั้นนักเลงมากวน
เออ
เออ
แม่น
ว่าซั่นนี่
เบิ่งผู้ไปมีแต่ผู้งามๆแท้
อืม
เออ
ยามตุข่อยไปเต้นหน้าฮ้านเจ้าก็สอดแนมเจ้าผู้ใดเป็นตาบ่ไว้วางใจเออ
เออ
จัดเลย
เออ แม่นอีหลีเนาะ เออคันสุว่ามันน่ะมีการเชิงอีหยังเกิดขึ้นกับปรึกษาข่อยแหน่
เออ
ข้อยสิไป
เจ้าสิ
เออ
ก่อนบ่
เจ้าสิแล่นก่อนหมู่
ห้ามันจังได เออห้ามันจังไดจังหนึงก็ได้
เอาข้าวสารหมูค่อยจะไปแต่งตัวมา
เออ
เจ้าอยู่นี่ท่า
เอาไปเดี๋ยวนี้บ่ได้มื้อนี้บ่
เอาก็ต้องออกแต่เว้นเด้จักสี่โมงนี่ไปโลด
ห่วย
โอ้
มันสิบ่ได้อยู่หน้าฮ้านเนาะ
เอ้า วานมื้ออื่นพุ่นแหมมื้อนี้
แม่น
เขาเจ้าไปปูสาดจองไว้
ห่วยได้การแล้วซั่นไปซั่น
พ่อใหญ่เจ้าอยู่บ้านเจ้านึ่งข้าวนึ่งน้ำให้นายาน่กินท่าหมูหนูเด้อ
อ้าวสิมากินข้าวบ้านถ้าบ่ไปเที่ยว
มากินโอ้ยก็ไปเต้นเมื่อยมากะยากินเจ้าก็ไปทาลิปสติกทาแป้งใส่สวยๆไปไม่ใหญ่ เจ้าอยู่นี่ท่าเด้อค่อยแปะรถออกมาอีพ่อบ่อยู่งานพอดี
ดีใจหมดเว้ย
บ่ลือเฮ็ดจังได๋ก็บ่ลือเออ
แม่น บ่ดื้อออกไป
ลองเบิ่งติเออ
สิให้มาลือจังไดแม่นบ่
แม่นเออ
แม่น ออกไป
ออกไป
ออกไป ออกไป
ถอยไป
ห่วย อย่างน้อครับเนาะ นักข่าวมื้อนี้มาขอสัมภาษณ์หนะครับ
โอ้ค่ะ
เออพอดีอัน
โอ้นักข่าวบ่ค่ะช่องไหนเนาะ
เออ เพราะช่องแคบครับ
เออได้ค่ะได้ค่ะ
อันอันนี้อันบ้านเลื่อนเขาได้อยู่อันติดกับชายแดนเลยบ่ครับนี่
ค่ะ
โอ้มันได้รับผลกระทบจังไดแน่ล่ะครับ
คือจะค่อยเอา
ปากอยู่พี่ค่ะ
ปะแม่นจ้ะ
โอ้อันไม่อันมันเป็นไม้อันช็อตกันครับมันไว้ใกล้ปากบ่ได้มันเสียงมันเสียงมันแตก
เออ
แต่เป็นยังไงก่อนได้รับผลกระทบจังไดแน่ก่อน
คือตามบ่หุ่งค่อยตะกี้หันได้ขายดีดีมาบัดนี้บ่ได้ขายเลยแม่ค่ะ
อืม
โอ้อันเป็นแม่ค้าบ่นี่
ค่ะ
แม่น
อันนี้ก็แม่ค้าน้ำกัน
ค่ะแม่ค้าน้ำกันอยู่แผงใกล้ๆกันค่ะ
โอ้แสดงว่าได้รับผลกระทบครับพี่น้อง เออเพราะว่าค้าขายมันบ่คือเก่าเนาะ
ค่ะ ค่ะบ่
แม่น
เออถ้าว่าเดี๋ยวนี้เกิดปัญหาเรื่องนั้นเขาเจ้าสิมาลื้อลวดหนามบ่ติ
มีผู้ใดมาค่ะ แม่นค่ะ
โอ้เฮาก็บ่ยอมแม่นบ่
อืมบ่บ่ยอมค่ะ
บ่ยอมค่ะ
โอ้อันอันเจ้าขายหยังก่อน เจ้าหั่น
อัน ขายก๋วยเตี๋ยวค่ะ
โอ้ขายก๋วยเตี๋ยวโอ้ยร้านอยู่ไสเนาะครับ
อันร้านอยุติดกันนี่แหละค่ะอยู่ปากทางนะคะ
แม่นจ้ะ
ว่าอยู่ปากทางอุ้ยนักข่าวเขาบอกเขาไปนั่งกินอยู่ในหมู่บ้านนี่
อืม
แม่นอยู่ค่ะเห็นในจื้อได้อยู่ค่ะ
เออแซ่บแซ่บเนาะ
แม่นค่ะไผกับว่าแซ่บ
แม่นบ่
แต่ว่าให้ถามในประโยคนึง
ถามหยังเนาะค่ะ
อันร้านก๋วยเตี๋ยวเจ้าหันซ้ำหนึ่งใส่ใส่ลูกชิ้นจักลูกครับ
พูดพูดพูดขายก๋วยเตี๋ยว
แม่นบ่
พี่ผู้เฮ็ดค่ะผู้เฮ็ด
ใส่สี่สี่ลูกสี่ลูก
โอ้ผู้เฮ็ดอันนี้ผู้เสิร์ฟบ่
ค่ะ
ผู้ใส่จักลูกอันลูกชิ้นหัน
สี่ลูก สี่ลูกอืม
ใส่สิลูกน่ะ
ใส่สี่ลูกต่อจานอันเป็นให้ถามอีกแน่บัดนี้
ถามหยังค่ะ
ไอ้เป็นหยังคือพาไปแล้วใส่ลูกชิ้นก๋วยเตี๋ยวมันคือพากันพาลูกชิ้นให้แม่พาให้หยังครับ
ยังมันจังได้หลาย
โอ้มันยังได้หลาย
อ่า
ค่ะ
ห่วย เอาคือบ่ให้หลายๆรถซั่น
อัน โอ้ยมันกระแพงเนาะเอียงกระแพงแหม
แม่น
โอ้ลูกชิ้นมันก็ยาขาดทุน
ค่ะ
จ้า
โอ้โอ้ยได้ยินเขาเจ้าเว้าอยู่ว่าได้หลายหลายแต่บ่ฮู้ก็ได้จะไปซื้อร้านเจ้าหลายคือหยังนี่
แม่นอยู่ค่ะ
แม่น
อันช่องสามล้านนี่ไฮไลท์ค่ะ
โอ
แม่นแล้ว
ย่านย่าน้ลูกค้าบ่อิ่ม
แต่ว่าบ่แม่นเนื้อหลายเด้
จ้า หือ
แม่นหยังสั่น
เออ
ผงชูรสหลายว่าซั่น
เออ
เออเขาเจ้าให้ผงชูรสหลายเออมันแซ่บเป็นธรรมดาบ่ย่านดอกมันเฮ็ดมาจากมันสำปะหลัง
ค่ะ มันบ่มีผลกระทบหยังดอกค่ะผมซื้อรถ